เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนที่ได้เข้าสู่ช่อง flixkle แล้ววันนี้เราอยู่กันใน Speed Drifter ครับซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Class A สายฟรีเท่านั้นนะผมห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่ครับ Dark Sea Shark ครับผมคันนี้ก็เป็นรถ Class A นะครับที่สามารถครอบครองได้ฟรีนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะวันนี้ผมจะเอามารีวิวด้วยแล้วไปดูวิธีการที่จะได้รับกันครับผมเราไปที่กิจกรรมนะครับเราไปที่ Daily นะครับผมแล้วก็เนี่ยจะมีคำว่า Dark Sea Shark เนี่ยสปายนะครับผมเนี่ยครับผม login นะครับให้ครบยี่สิบห้าวันนะครับเราก็จะได้เหรียญพวกเนี้ย มาอ่าพอเราแล้วได้คูปองด้วยนะพอเรา login มาเสร็จปุ๊บเราก็เอาไอ้พวกนี้ครับผมแล้วก็ไปไปที่ Lucky Box นะเราไปที่ Gift Pack ครับผมเนี่ยฮะ เราจะใช้เหรียญพวกนี้นะครับผมในการแลกนะครับก็จะได้เป็นปีกเป็นคูปองเป็นรถกี่วงกี่วันก็ว่ากันไปใช้ gift คูปองได้ด้วยนะสามารถแลกได้ด้วยนะครับผมนี่ก็จะได้ถาวรคันนี้เลยคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ drift คล่องกว่าเดิมและระยะเวลา mini boost ล่วงหน้าเล็กน้อยเมื่อ drift ทุกหกครั้งความเร็วสูงสุด nitro บวกหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่า nitro power บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหกวิอุ้ย ยิ่งแบบยิ่ง drift บ่อยความเร็วสูงสุด nitro ยิ่งแรงนะครับผมโอเคครับมาดูผมมาอัพอะไรกันตัวเครื่องครับผมอัพลงมาเลยนะมีทางเดียวส่วนแรงส่งครับอัพไปทางด้านซ้ายครับผมเปอร์เซ็นต์ quick boost นะเชื้อเพลิงก็อัพลงมาเลยครับผมเทอร์โบครับอัพไปทางด้านซ้ายก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น nitro power ก็ได้นะส่วน N tank ก็อัพไปทางด้านซ้าย นะมาครับผมเดี๋ยวเราเอาเจ้ารถฟรี Class A คันนี้ไปลงใน rank กันเลยจะมารีวิวให้ดูว่าความสามารถของมันนี่จะเป็นยังไง Class A ฟรีคันนี้นะครับผมผมได้ลองไปดูความเร็วของมันและความเร็วของมันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วการเลี้ยวหรือว่าการอะไรเนี่ยมันก็พอใช้ได้อันนี้ผมลองเอามาขับจริงเลยใน rank เลยนะเนี่ย ใส่เลยครับผมใน rank ไม่สนลูกใครทั้งนั้น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของมันนี่อยู่ประมาณตั้งสามร้อยสิบสี่เลยนะเออคือแบบเร็วมากแล้วถ้าเรา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยโอ้โหสามร้อยยี่สิบกว่าเลยครับผมมาครับผม นะ ปราบหน้าเค้กมาคัด เติมแล้วไงอ่ะ นี่ เก็บในโตค่อนข้างที่จะดีด้วยครับผมคันนี้ฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันยิ่งดิฟอะความเร็วมันก็จะยิ่งเร็วด้วย นะฮะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับผมไม่ติดครับ <laughs> นี่ครับผม ซี ดับเบิล ดับเบิล มา เก็บในโตมานิดนึง ลีเลี้ยงบูด ซี ดับเบิล ดับเบิล อุ้ย ไซส์หนีเป็นไง โอ้โห อัตราการเลี้ยวก็ดีด้วยเนี่ย มาดิครับ เนี่ย เลี้ยงบูทก็ดี โอ้โห ความเร็วก็ได้ ก็แซงรถเติมอะครับ ทำไมอะครับผม C ดาบเดียวดาบเดียวไปครับผม จังหวะนี้ฮะ เลี้ยงบูทมาครับ บูทหลุดครับผม C W W ไปเลยครับ โอเค เก็บในตัวนิดนึง ไอ้คันข้างหน้าเจ้าปัญหาผมว่ะ ผมต้องเอาจริงหน่อย C W W มา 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 รถมันแรงอ่ะ คันข้างหน้า รถเติมเหรอ ฮะ รถเติมเหรอ ดูดิ ดับเบิล ยู ซี ดับเบิล แบบสามร้อยยี่สิบกว่าเลยนะ C W W มาครับผม โอ้โห หลุด หลุด โอ้โห แล้วมาผมไปโดนชนไง โอ้โห เสียหายหลายแสนครับ จังหวะนี้ครับ C W W มา โอ้โห มันแบบบั๊กอ่ะ ผมไปโดนบั๊กอ่ะ เสียหายหลายแสนเลยจังหวะนี้เหินมาด้วยกัน ผมล่วงอยู่คนเดียวอะไรวะ แต่จริงๆมันก็เป็นธรรมดานะ มันก็ปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม เวลาแบบปิงแต่ละคนไม่เท่ากันนะนะ มันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันอย่างนี้ได้บ้างครับ แต่ก็โหโดยรวมก็ดีนะ เห็นไหมเออ รถมันแบบดีมาก เรามาต่อกันในด่านที่สองกันครับผม นั่นคือ แอตแลนติส ด่านห้าดาว แรงผมเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะโนวาห้าแล้วมั้ง อืม ไต่ขึ้นมา แล้วผมก็จะเอารถ Class A ฟรีคันนี้เนี่ยแหละ มาขับเลยแล้วกัน ผมไม่ค่อยสนเรื่องการไต่แรงเท่าไหร่ เพื่อน้องๆในการรีวิวคลิป เอามาใช้จริงให้ดูเลย โอ้โห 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 อะไรกันครับเนี่ย โดนเบียดกระจายครับผม super over drift ตีนไก่ ตีนเป็ด ตีนหมู ตีนกา นี่ไงครับ แซงรถฟรีแล้วไง ใครแคร์ sideway หลบออก เข้าช่องแคบมะละกอ ซี ดับเบิล ยู ดับเบิลยู แล้วก็ super drift ซี ดับเบิลยู ธรรมดาเฉยๆ ไม่มีอะไร ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม เป็นไงฮะ รถฟรีครับนี่มันมันมันแรงเนี่ย เห็นไหมมันก็ drift พอใช้ได้เลยนะ นี่ skill ติดครับผม เมื่อ drift คุบทกครบทุก เออโหมัวแต่คุบครบครบโค เมื่อ drift ทุกหกครั้งติด โอ้โห แล้วผมได้แค่ ซี ดับเบิลยู ไง เนี่ยครับ skill มันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมความเร็วมันก็จะยิ่งแรงขึ้นอีก มันไม่ธรรมดานะคันนี้ โอ้โห แล้วมันมาติดหน่ออะไรตรงนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับผม super drift ตีนไก่ครับผม อร่อยครับ W C W W ไปเลยครับผม เป็นไงความเร็ว โอ้โห กด อี ซี ยู ชม อืม นี่ขนาดไม่กด อี ซี ยู เนี่ย ยังนำโด่งขนาดนี้ ถ้ากด อี ซี ยู นี่จะขนาดไหน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับ เนี่ยครับ เลี้ยวดี เฮ้ย ผม ผมว่ามันโอเคเลยนะ คันนี้ ดูดิ ความเร็วก็โอเค เออ แต่ชนนี่ไม่โอเค ชนนี่ไม่โอเคเลย โอเค C W W ไป ดูดิความเร็ว สามร้อยสิบ นะความเร็ว สามร้อยเก้า โอ้ย แรงกันนะเนี่ย แรงครับ แรง เฮ้ย ของรถ Class A ฟรีนี่แบบของดีเลยเนี่ย อันเนี้ย ใช้ได้เหมือนกัน เลี้ยง boost ก็ดี เลี้ยวก็ดี เก็บในโตก็ดี ความเร็วก็ดี เรามาต่อกันในด่านที่สามกันครับผม Music Factory ครับ โห แต่ละคนนี่ S ไอ เอส โอ Starlight ผมนี่ โทษทีผมมันจนนะ รถผมไม่ค่อยมี ผมก็เลยใช้รถสายฟรีอะครับผม แต่ก็มาเลยครับ เป็นการบ่งบอกได้ว่าถึงแม้เราจะเป็นสายฟรี แต่ถ้าเราแบบขยันเล่นขยันซ้อมเนี่ย เห็นไหม เหมือนผมเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเอาชนะพวกรถเติมได้ อ่า ถ้าถามว่าแบบ pay to win จริงๆเลยไหม จริงๆเกมนี้มันก็ไม่ได้ pay to win จ๋าครับผม แต่มันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เราก็มีโอกาสที่จะชนะเขาได้นะ เอ่อ ถ้าเราแบบขับดีขับเก่งอย่างเงี้ยครับผม ฝึกซ้อมซ้อมบ่อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่าสายสายฟรีนี่ก็เก่งขึ้นได้นะ อ่า มาครับผม โอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลง คือแบบทำไมผมมันโหดขนาดนี้ ดูดิ ดูดิ ความเร็วรถนี่มันแบบ อือหือ มันแรงนะเนี่ย มันต่อ boost มันเลี้ยง boost ดีด้วย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เลี้ยงบูด เลี้ยงบูด เลี้ยงจนสุก เลี้ยงจนแดดออก เลี้ยง boost นี่ครับ เป็นไง โอ้โห รถคันนี้มันดีนะเนี่ย ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาเนี่ย อันนี้มันมีของนะรถคันนี้ รถคันนี้มันมีของนะเนี่ย ซี ดับเบิลยู มา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหชนครับโทษทีครับอุ้ยดูดิขนาดรถฟรีอ่ะ ยังขับดีกว่ารถ ที่ผม มีอีก <laughs> เฮ้ยรถฟรีนี่ดีเนี่ย ดีจริงคันนี้ดีจริงฟรีแล้วยังจะดีอีกเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้วนะคันนี้เนี่ยด่าน Winter Ancient ครับผมมาฮะ โอ้โหแต่ละคนนี่ก็ใช้รถหลากหลายมากเลยนะนี่ครับผมรถฟรีไงอืมผมรถบ้านๆรถฟรีเพียงแค่ login นะครับยี่สิบห้าวันนะเหลือ ตั้งแต่วันนี้เท่าจากวันนี้เนี่ยก็เหลือประมาณสี่สิบกว่าวันเลยนะก็ทันนะครับผมถ้า login ทุกวันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ได้รถถาวรด้วยนะแล้วก็พยายามเก็บ gift pack เอาไป เติมเอามาเก็บรถคันนี้ก็ได้ นะครับผมรถคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะมัน drift แล้วความเร็วก็เพิ่มขึ้นไปอีก นะครับผม C W มาครับผมยังครับ sideway โอ้โหโดนปาดหน้า แกปาดหน้าฉัน โดนกระแทกอีก นี่กระแทกอ่ะนี่ข้ามหัวไปหนึ่ง step ข้ามหัวไปหนึ่ง step ครับผมมาครับ นี่ครับเลี้ยง boost เป็นไง นี่ เลี้ยง boost ดีด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหยังแจ่ม นึกว่าขับ Twin อาร์ เอส ก็ดีเฮ้ย ผมไม่เคย ไม่เคยเห็นรถแบบ Class A แจกคันไหนที่แบบดีเท่าคันนี้เลยนะ เออที่แบบ ที่แบบพอไปวัดไปวาเออไปกงเต็กไปศาลเจ้าได้ W C W W มา C W W เลี้ยงบูดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด W C W W เป็นไงโอ้โหสามร้อยสามสิบอะ เฮ้ยรถฟรีจริงมะเนี่ยเฮ้ยจานโหดเกิน รถคันนี้มันโหดเกินไป มันโหดเกินดูโอ้โหดูเวลาดิ หนึ่งนาทียี่สิบหกนี่อีกนิดเดียวนี่จะทำลายสถิติผมแล้วเนี่ยถ้าไม่พลาดตะกี้นี่แบบ โอ้โห record ผมเลยนะ โคตรโหดอะ คือรถ ฟรีอะไรมันโหดขนาดนี้วะเนี่ยโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับการรีวิวรถฟรีครับผมอย่าลืมครับไปดูครับที่กิจกรรมครับ นะแล้วก็ไปดูที่ Dark Sea Shark ชื่อว่ารถ Dark Sea Shark นะนี่เวลาเหลือ สี่สิบเจ็ด วันแต่ถ้า login ครบ ยี่สิบห้า วันนี่ก็จะได้โทเค็นนะครับผมเอาไปเปิด เอาได้โทเค็นไม่พอนะครับผมเราก็สามารถเนี่ยเอา gift pack เปิดได้ด้วยนะนี่สามารถหา gift pack โดยการใช้คูปองซื้อนะครับผมก็สุ่มได้เลยนะครับ ถ้าได้ถาวรเร็วนี่ก็ยิ่งดีนะคันนี้ก็ถือว่าดีเป็นรถสายฟรีที่แบบแจ๋วเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามและรับชมถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับชุดแบบตึงๆของพี่เต๋าดูซะก่อนฟาบฟาบฟันกันเองซะแล้วฟันกับใครก็ไม่รู้ มีผมอยู่คนเดียวโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันทุกคนจุ๊บๆ